พูดนะพูดนะ โอ้ สวิงพี่ซิง เบ็ดเก่าครับพี่น้อง เบ็ดหักเลยพี่น้อง ปื๊บพี่นะพี่น้อง เบ็ดหักเลยพุ่นนะ หลุดพี่น้อง อู้ ถึงขนาดเบ็ดหักเลย พุ่นนะพี่น้องโอ้ อยู่พี่น้องพุ่นนะครับพุ่นนะครับ โอ้ยดึงอยู่พี่น้อง ปลายังปลายังไปลุ้นกันครับ พี่น้อง นะครับ เอาจะดิ้นไรจะดิ้นไร ตัวรุด สวัสดีครับ พี่น้องกับพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเขาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ครับผม ใส่เบ็ดพี่น้อง มาซ้ำหมายเก่าพี่น้อง คลิปที่แล้วได้ไปแค่4ตัวพี่น้องก็หลุดหลายอยู่ก็ลองมาซ้ำใหม่พี่น้องได้เบ็ดใหม่เนี่ยพี่น้องยาวๆเนี่ยเมตร50 เซนพี่น้อง แล้วก็ได้เบ็ดเก่าออกมาประมาณ10กว่าหลังพี่น้องมาใส่เป็นรวมเป็น30กว่าพี่น้อง มาเบิ่งว่า มื้อนี้จะมานบ่พี่น้องคือเก่าพี่น้องก็เหยื่อลูกฮวกนะพี่น้องเนาะที่ใส่มื้อนี้เนาะไปลุ้นกันพี่น้องไปใส่กันครับไปครับ นี่พี่น้อง เหยื่อลูกฮวกพี่น้อง ครับ ไปครับพี่น้องไปใส่ต่อครับ นี่ครับพี่น้องเรือลูกฮวกพี่น้อง ไปครับผมไปใส่ต่อครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มจักรรัฐพลัดถิ่นขออนุญาตใส่ให้รอบๆกันเลยพี่น้องนะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเลยครับผม พี่น้องกำลังกลับพี่น้อง ลองเลาะมาเบิ่งได้ยินเสียง ติดตัวแรกแล้วพี่น้องนี่ครับ ปลาเคาะพี่น้อง เอาละ หมานดูหัวเว้นแท้นี่ครับพี่น้อง <laughs> ใส่กำลังปนพี่น้อง โอ้เจียวเจียวเจียว อ่ะประเดิม <laughs> ประเดิมตัวแรกพี่น้องโอ้เกือบจะหลุดพี่น้อง เกือบขาดปาก ไม้สะบัวเฮา ครับผมเก็บครับ ครับผมพี่น้องก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะพอดีใส่ไปเอามาเป็น เบ็ดไม้เนี่ย21หลังพี่น้องแล้วก็เบ็ดเก่านี่อยู่มา12หลังก็เป็น33หลังแล้วพี่น้องเนาะเหยื่อฮวกหรือลูกออดเฮานี่แหละพี่น้องไปเบิ่งยามมื้อแลงนะพี่น้องว่าเฮาจะได้แต้มอีกบ่พี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ไปโตนึงใส่ปนกำลัง2มา2นิ้วเลยพี่น้องก็โอเคอยู่พี่น้อง ก็แล้วเบิ่งว่าคืนนี้ เขาจะได้แต้มบ่หรือต้องลุ้นตอนเช้าเหมือนคลิปก่อนคุณนี่ครับ พระอาทิตย์ก็ ใกล้ตกดินแล้วนะพี่น้องเนาะ อีกประมาณสัก2 ทุ่มแล้วค่อยมายาม2 ทุ่ม3 ทุ่มพี่น้องเนาะ ไปครับผม ขอให้หมานเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบ กับหนุ่มจังหวัดพลัดถิ่นพี่น้อง กับตอนนี้ก็2 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องกับพาพี่น้องมาหาเลาะเบิ้งเบ็ดพี่น้องยามเบ็ดเบิ้งพี่น้องว่าคืนนี้จะมานบ่มานพี่น้องทริปที่แล้วบ่ได้จักตัวทริปนี้จะมานบ่มานพี่น้องนี่ก็2 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องไปครับผม อาจจะได้ขยามแค่รอบเดียวแล้วพี่น้องคือเก่าครับพี่หลมไปครับ พี่น้องเบิ้งหลังแรกกันครับ เป็นจังได อุ้ยพี่น้อง มีเสียงดึงพี่น้อง โอ้พี่น้องคุณนะครับ ได้แล้วพี่น้องตัวแรกปลาเคาะไงพี่น้อง คุณนะคุณนะ โอ้ สวิงพี่ซิง เบ็ดเก่าความพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังแรกมาแล้ว เอ้า มาแต่หลังแรกเลยพี่น้องเอ้ย กู ครับ เอาขึ้นก้อนพี่น้อง ชัน โอ้ สันเลยพี่น้องเอ้ย ห่วย เอามาแล้วพี่น้อง หลังแรกของเรา เสียงดึงตับตุบตับอยู่พี่น้องเอ้ย เอาหมานเก็บครับพี่น้อง อู้เขาเบ้าตาพอดีพี่น้อง นะครับ ก็เลยอยู่ โอ้ยหมานพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกเนาะพี่น้องนะ เก็บครับผม เนี่ยลูกฮวกพี่น้อง หมานอยู่พี่น้อง โอ้ ดินแห้งคัก เอา <laughs> เกือบแล้วพี่น้อง อ่ะ หลังแรกพี่น้อง ไปครับผม ยามต่อครับ ไปครับพี่น้อง หลังที่สองครับ อ๋อ หลังแรกก็หมานแล้วพี่น้อง ขอให้หมานดีๆ เด้อ อู้ หลังที่สองก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเบ็ดพี่น้อง เอา เบ็ดหักเลยพี่น้อง ปื๊บ พี่นะครับพี่น้อง เบ็ดหักเลยพุ่นนะ หลุดพี่น้อง อู้ ถึงขนาดเบ็ดหักเลย ปื๊บ พุ่นนะพี่น้อง อ๋อ เสียดายเถอะวะ โอ้ โอ้ หลังสอง ยามต่อพี่น้อง แต่ยามไปสองหลังแรกอะ ได้ตัวหนึ่งกับเบ็ดหักไปหลังหนึ่งอะ ก็เงียบเลยพี่น้อง มีแต่เบ็ด นี่คอยดึงนี่พี่น้องนี่ครับนะครับ ดึงมาเพียงพี่น้อง อู้ หลุดพี่น้องเลย เสียดาย เสียดาย เปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง โอ้ย ฮะ เดี๋ยวยามต่อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ไก่เบิดแล้วพี่น้อง เห็นติดตัวหนึ่งพี่นะครับพี่น้อง ปลาค่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่กำลังงามเลยพี่น้อง เอา ประมาณอยู่พี่น้อง อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว อ้าว แต้มที่สองพี่น้องคืนนี้ อุ้ย เอาครับ ติดบัวมาเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว เก็บครับพี่น้อง มาพี่น้อง แต้มที่สองพี่น้อง ใส่กำลังงามพี่น้อง มันมันครับ อุ้ย นี่ครับ ติด โอ้ ติดเบ้าตาเขาพี่น้อง ถึงอยู่พี่น้อง บ่ติดเบ้าตานี่เอาบ่อยู่อีหลีเด้อพี่น้องนะ แต้มที่สองครับพี่น้อง เยี่ยมครับพี่น้อง ยามต่อครับ อีกประมาณสองหลังสามหลังพี่น้อง ไปครับ ครับพี่น้อง ก็ยามเสร็จแล้วพี่น้อง สรุปว่าดีใจได้อยู่สองหลังแรกกับหลังท้ายๆ พี่น้อง สรุปมื้อนี้คืนนี้ก็ได้ไปสองแต้มพี่น้อง รวมกับตอนไอ้แลงมื้อนี้ก็ได้ไปสามแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็มาลุ้นตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ อู้ เสียดายอีกคันหนึ่งที่ คันที่สองพี่น้องที่เบ็ดมันหักพี่น้อง หักโคนเลยพี่น้อง หลุดพร้อมปลา โอ้ เสียดาย คือจะโตใหญ่อยู่พี่น้อง ขนาดเบ็ดหักเนี่ยพี่น้อง ก็แล้วไปลุ้นมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมาน เมื่อกี้มีประมาณเจ็ดแปดหลังที่เหยื่อหล่อนพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาอาจจะกินช่วงรอบเช้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่ามาลุ้นกันอีกเทื่อเนาะพี่น้องครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพี่น้อง บ่เว้ากันหลายความครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปครับผม เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมายามรอบ เอ้ย ไม่ใช่ มายามเบ็ดพี่น้อง ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเช้านี้จะได้แต้มบ่ได้แต้มพี่น้อง เมื่อคืนนี้กับตอนแลงก็ได้ไปสามแต้มแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเช้านี้เขาจะหมานบ่หมาน จะได้แต้มบ่ได้แต้ม ไปเบิ่งครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ทั้งมีเบ็ดหักพี่น้อง <laughs> หลุดกันไปหลายตัวพี่น้อง เบิ่งว่าเช้านี้เขาจะได้บ่ได้ ไปลุ้นกันครับผม ไปครับ ไปครับพี่น้อง เช้านี้จะมีแต้มบ่มีแต้มพี่น้อง หลังแรก โอ้ เงียบเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งพี่น้อง หลังแรกแต้มแรก โอ้ย เงียบ เอ้า เหยื่อเหลืออยู่พี่น้อง อ่ะ เก็บครับพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังที่สองครับ คืนหลังนี่หัก เอ้า เอ้า พี่น้อง หายไปไสล่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี่หลังที่สองหม่องนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ หม่องนี่พี่น้องหัก เบ็ดหักพี่น้อง หนุ่มดักแต่ปัทดินก็เลยเอาทั้งอื่นมาใส่แทน นี่ครับ ค่อยใส่ไว้พี่น้อง เบ็ดหายไหมพี่น้อง เอ้า พี่น้องเอ้ย เบ็ดหายครับ ป๊าด มันตัวใหญ่ขนาดใดเนี่ย ถึงดึงเบ็ดไปเนี่ยพี่น้อง ฮะ โอ้ ป๊าด หม่องนี่พี่น้อง เออ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดหายพี่น้อง ถอนเบ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ย อู้ เนี่ยครับ ใส่หม่องนี่ครับพี่น้อง หายเลยพี่น้อง ใส่หม่องแปนๆเนี่ยพี่น้อง เบ็ดหักไปหลังหนึ่งเมื่อคืนนี่ เลยก็เอามาใส่แทน หายเซย โอ้ เสียดายเถอะ ไปครับ ไปยามพี่น้อง เดี๋ยวคันเห็นช็อตเด่นใดเราถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่เสียเวลาครับผม ไปครับ อู้ เสียดาย อู้ ไปพี่น้อง ยามต่อพี่น้อง อู้ เสียดายพี่น้อง ติด เอ้ย หลังนี้มีฮอยดึงพี่น้อง อ้าว ติดแล้วพี่น้อง นี่ นี่ นั่นครับ นี่ครับ อู้ เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกพี่น้อง ของเช้านี้ ครับ อ้าว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก โอ้ยเจ๋งครับพี่น้อง โอ้ติดตรงเบ้าตาเลยพี่น้องได้เก็บครับพี่น้อง พี่น้องได้แล้วพี่น้อง แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรกของเช้านี่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวติดเบ้าตาเลยพี่น้องเอ้ย สั่นกับบุยู อู้ติดแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องนี่ ลักษณะ แต้มแรกครับพี่น้องมันๆครับ ยามต่อครับพี่น้อง โอ้เงียบเลยพี่น้อง หลังนี้ก็แต้มแรกนะพี่น้องนะ <laughs> สองนี่ครับ เงียบไปครับเก็บต่อครับพี่น้อง พี่น้อง หลังนี้มีดึงพี่น้อง นี่ครับ อยู่บ่ โอ้ อยู่พี่น้องผมนะครับนะครับ โอ้ยดึงอยู่พี่น้อง ปลายังมาลุ้นกันครับ โอ้ปลาดุกพี่น้อง โอ้โห ปลา ใส่ไงเลยพี่น้อง โอ้โห เอามาแล้วเหลืองอุ้ยเลยพี่น้อง เก็บครับพี่น้อง เก็บครับ โอ้ตัวเบอร์เริ่มเลยครับพี่น้องมาแล้วพี่น้องแต้มที่สอง ตัวบักไงเลยพี่น้องปลาดุกโอ้ยนี่เลย พี่น้อง นะครับ อ้าว จะดิ้นไร จะดิ้นไร ตัวหลุด ปลาดุกกับหนุ่มจักรพรรดินี่ไม่ค่อยถูกกัน ปักมือตลอดเลย อู้ ใส่ยากแท้ โอ้โห ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เจ๋วครับ ยามต่อครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่งได้สองแต้มเองพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เงียบเลย เอ้า มื่นกับมื่นเนาะ โอ้ บ่มี เงียบพี่น้อง ไปครับ เก็บครับพี่น้อง โอ้ย เงียบแท้พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะได้สองแต้มเองพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหนึ่ง ปลาค่อหนึ่ง เช้านี่ เอ้า หลังนี่ โอ้ ฮอยดึงพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ ของงาไม้ เซ็ตบ่ได้ซ้ำพี่น้อง เก็บครับ ครับ ยามต่อพี่น้อง เอ้า หลังนี้มีแต้มพี่น้อง แต่สงสัยว่าตายแล้วพี่น้องเลย นิ่งเลยไหม โอ้ มาแล้วแต้มที่สามพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ตายแล้ว หัวก็ตายพี่น้องมึง นี่ครับ ยังไม่ได้แข็งดีพี่น้อง อ่ะ มาแต้มที่สามเลยพี่น้อง เก็บครับผม นี่ยะ <laughs> หลังที่สาม โอเค โอ้ย ลุ้นเนี่ย เรื่อยๆ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้หลังเลยพี่น้อง นี่ครับ ใส่กำลังงามอยู่เลยพี่น้องนะครับ อ่ะ พี่น้อง แต้มที่สามของเช้านี้พี่น้อง แล้วก็เป็นแต้มที่หกของทริปนี้พี่น้อง จะได้อีกปะ เฮ้ย นี่ครับ ปลาดุก โอ้โห สาม เจ๋ว ยามต่อครับ ไป ยามต่อพี่น้อง ก็จะเบิดแล้วละครับ สามแต้มแล้ว เฮ้ย เหนื่อย เอ้า พี่น้อง หลังนี้มีฮอยดึงพี่น้องนี่ครับ เอ้า เอ้า ติดอยู่ด้วยพี่น้อง นี่ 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 โอ้ นี่ครับ คันเบ็ด อู้ หักแล้วพี่น้องนี่ ปลายังพี่น้อง อู้ คุณ อู้ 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 เดี๋ยวเอาก่อนพี่น้องเนาะ จะหลุด โอ้โห ปลาค่อพี่น้อง ปืด เก็บครับ มาแล้วพี่น้องแต้มที่ 4พี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ย เหี้ย โอ้ ติดกอผักบัวพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง อี โอ้ ดินแห้งคัก ดินแห้งคักโอ้มุมปากพี่น้อง เกือบแล้วเนี่ย เกือบรถ โอ้สองหลังติดเลยพี่น้อง โอ้นี่ครับ ยังไงจัง แต้มที่ 4โอ้ยเจียวยามต่อครับพี่น้องอีกประมาณ 3-4 หลังพี่น้องไปครับ ไปยามต่อพี่น้อง หลังนี้มือขึ้นก็ติดเลยพี่น้อง เช้านี้ก็มีห้อยดึงพี่น้อง นะครับ อู้แต่จะอยู่บ่พี่น้องคือเงียบแท้เฮ้ยอยู่พี่น้องนะครับนะครับ อู้ คืนนี้ก็มานครับพี่น้องหลังนี้พี่น้องแต่เบิ่งว่าเช้านี้ มานปลายัง นี่ครับ ไว้ดึงอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห รุ่นครับ โอ้ปลาคอพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ โอ้ขี้ตมพี่น้อง โดด โอ้ โห คักเถอะวะ เอา ไปบ่ได้เลยทีนี้ โอ้ โอ้ หลังนี่2แต้มเลยพี่น้อง ปลาเคาะปลาเคาะ แต้มที่หาเข้ามาพี่น้อง โอ้หลังนี่มัน ขึ้นก็ได้ เก็บครับพี่น้อง <laughs> เจียว นี่ครับพี่น้อง แต้มที่หาครับ เอาหมานพี่น้อง ขึ้นก็ได้มื้อนี้ก็ได้ สอนเศร้าก็ได้พี่น้องสองแต้มเลยเบ็ดหลังนี่พี่น้อง เหี้ยเจียวครับ เอาหาแต้มเลยพี่น้องเศร้านี่ นี่ก็มันแต้มที่8นะพี่น้องเนาะ เยี่ยมครับพี่น้องไปครับอีกสองหลังพี่น้องไปครับ อู้หลังนี้ ไว้ตีพี่น้อง พี่ครับ เบ็ดมันยังถึงเลยพี่น้องเลย โอ้ ได้ ผม เบิ้งหลังสุดท้ายครับ ไปพี่น้อง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้หลังสุดท้ายก็เงียบพี่น้อง โอ้ยหลังสุดท้ายก็บ่ติดพี่น้อง เก็บครับผมเงี้ยหล่อนครับ โอ้ย หาแต้มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แจ่มครับ ครับ เบ็ดเก่านี่เอามา 12 หลัง เหลือ 11 หลังพี่น้อง หายไปหลังหนึ่ง โดนถอนไปหลังหนึ่งพี่น้อง หักไปหลังหนึ่งครับ เซ็งเลย เบ็ดใหม่ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็จัดไปห้าแต้มพี่น้อง นี่ปลาค่อสี่โต ปลาดุกใหญ่อีกโตหนึ่งพี่น้อง รวมเมื่อคืนกับแลงอีกก็สามโตเป็นแปดแต้มแล้วพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง เพราะว่าทริปแรกเนี่ยได้มาสี่แต้ม ทริปนี้ได้ไปแปดแต้ม ก็ถือว่าได้มาเท่าหนึ่งพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับมื้อนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม หมานจ้ะครับพี่น้อง สวัสดีครับ หมานๆ ครับผม เยี่ยมครับ